สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีแนะนำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง ก็บ่เว้าหลายยายห่าง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอ่าแนวทางเทิงเนาะพี่น้องนกก็ฮ้องดีๆเนาะพี่น้องคำบันไดก็ฮ้อง แนวทางเทิงเป็นของแนวทางของแอดตามล็อกเนาะจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งงวดที่แล้วแอดตามล็อกล็อกเข่าสองหกเด้อพี่น้อง มาตามต่อจากงวดนี้มีอยู่ที่ สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สี่ สามเก้า สามหนึ่ง สามสี่ หกเก้า หกหนึ่ง และหกสี่ ตามล็อกพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นนะ เป็นแนวทางเทิงเพิ่นเด้อพี่น้อง ไผมักตามล็อกก็จวดจ้าตามเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างนะคะนะเด่นล่างงวดที่แล้วเข่าแปดเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อค่ะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่เจ็ดศูนย์สามหาอีกใบหนึ่งนะคะพี่น้องคะอีกใบหนึ่งสองสี่หกนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของแอดนำผู้เด้หน่วยล่าง อ่าเด่นล่างกับหน่วยล่างเนาะค่ะอ่าบ่ชนกันเด้พี่น้อง เด่นล่างกับหน่วยล่างงวดนี้บ่บ่ชนกันเนาะค่ะ
มาลงไปได้ที่
ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของ เอ่อ จงรักษาใจ สามสิบ เมษาหกเจ็ด ล่างตัวเดียวแขนๆพี่น้องผู้ใดมัก สามหนึ่งพะนะ สิบสาม เมษาก็เป็นวันสงกรานต์หมอพี่น้องเนาะสามหนึ่งมากระจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอนุวัฒน์แอดอนุวัฒน์บอกว่าเด่นล่างงวดนี้เด่นสี่กับเก้า เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของแอดอนุวัฒน์แต่ว่าเป็นแนวทางเด่นข้างบนเนาะค่ะ เด่นบนเพื่อนบอกว่าเด่นบนหกอ่าเจ็ดเจ็ดกับหามาโตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะเด่นบนงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าเด่นอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สี่เนาะค่ะนกกระห้องดีดีได้พี่น้องบาทที่นี่เพิ่นบอกว่าจับคู่บนอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่และหนึ่ง สี่สำหรับแนวทางเทพบรรลืองวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้าว่างวดนี้เพิ่นจะมาบ่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับสองตัวล่างเอ็ดอนุวัตเนาะแคปหน้าจอดับสองตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางดับล่างดับล่างเทพบรรลืองวดนี้ดับสามนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฝันเป็นจริงนะฝันเป็นจริงบอกว่างวดนี้สองเจ็ดหกสี่และหกหกเก่าเนาะเลขน่าจะมาว่าสั้นพี่น้อง สองเจ็ดหกสี่หกเก้าเลขน่าจะมาอยู่ที่สองเจ็ดกับหกเก้านะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างดับล่างตัวเดียวแขนแขนแอสตางดูสูตรนี้แอสตางดับเอาอยู่ดีได้พี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับแปดล่างว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าสิบเด่นสิบหน่วยเนาะจ้ะมาได้สิบหน่วยเป็นแนวทางทึ่งนะคะงวดที่แล้วมาหลักสิบให้อ่า เอ่อเพิ่นให้เก้าสองสามเนาะจ้ะงวดนี้สองห้าหกบ่สิบกะหน่วยแนวทางทึ่งเนาะ สามสิบห้างวดเข้าสามสิบห้างวดว่าสั่น นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางซอสนามบินน้ำสูตรนี่แหละพี่น้องคะที่เพิ่นให้มางวดที่แล้วเข้าแปดเจ็ดนะคะงวดนี้เด่นบนล่างเนาะเพิ่นบอกว่าสองสาม สองสี่ สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด หกสี่นะคะแล้วก็เก้าสาม เก้าสี่และเก้าเจ็ดซอสนามบินน้ำเพิ่นเปลี่ยนแบบเป็นเขียนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้พิมพ์เอาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแต้มสองตัวล่างแอดวันชัยเนาะค่ะเลขดับล่างอยู่ที่แปดกับสามเนาะค่ะเลขเดียวเอ่อเพิ่นบอกว่า เก้าหนึ่งสี่หกศูนย์สอง ห้าเจ็ดเนาะค่ะแต้มสองตัวล่าง แอดวันชัยเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเลขเด่นเนาะค่ะงวดนี้เด่นอยู่ที่ศูนย์ เพิ่นบอกว่าศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สองศูนย์สามและสองศูนย์สี่แอดบุญศรีวสันพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่แล้วเด่นแปดกับเก้ามาแปดนะคะมาแปดล่างงวดนี้เด่นบนล่างอยู่ที่ศูนย์กับสี่เลขอาจารย์กรกาฬสินธุ์เข้าทุกงวดได้พี่น้องแล้วก็แอดใบฟ้าอาจารย์กรกับเขานะคะงวดที่แล้วกับเขาแปดเจ็ดเนาะพี่น้องแอดใบฟ้ายังบ่มาเนาะเอาเลขเด่นเพิ่นไปก่อนเนาะจ้าสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์แคปหน้าจอตำเล่ากับเขาดีได้พี่น้องมื้อนี้ตำเล่าเพิ่นให้เด่นหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะ น่าจะเป็นแนวทางเด่นล่างนะคะพี่น้องคะ มาเด่นล่างมาโตเนาะจ้ะสามตัวมาตัวนะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดสุยเนาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และห้าเจ็ด แนวทางของแอดสุยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้ว่าเพิ่นซื้อว่าแอดนิดเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อแคปหน้าจอตัวเด่น สี่สี่แปด ห้าห้าแปด หกหกแปด สี่สี่เก้า ห้าห้าเก้า และหกหกเก้า สองตัวเพิ่น สี่สี่ห้าห้า หกหก สี่ห้า สี่หก และห้าหก แอดนิดเนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันเนาะ เด่นสิบบนแอดกัปตันว่าซั่นพี่น้องคะ อัน สิบบนบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับข้างล่างเนาะจ้ะ ไอ้กัปตันเราบอกว่าห้าเจ็ดเก้ามักตัวใดกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอ่าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเนาะสิบหกมีนาล่างของผมมีแปดสองหกว่าซั่นพี่น้องออกมาได้อยู่ที่เจ็ดแปดว่าซั่นบาทที่นี่เพิ่นบอกว่างวดหนึ่งมีนาเนี่ยล่างของเพิ่นอยู่ที่ห้าเก้าสามมาเจ็ดเก้าเนาะจ้ะบาทที่นี่หนึ่งเมษาพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเลขของเพิ่นน่ะ ได้เลขตัวเดิมล่างเด้อล่างอย่างเดียวเฮงเฮงปังปังของมอมแมมว่าซั่นมอมแมมบ่พี่น้องเพิ่นชื่อว่ามอมแมมเนาะเด่นอยู่ที่ว่าซั่นแปดสองหกเนาะค่ะพี่น้องมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของมอมแมมว่าซั่นเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดจาดตัวนั้นเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆเข้ามาแล้วผู้ใดกดไลค์กดแชร์และไม่ข้ามโฆษณาขอให้เฮงๆรวยๆปังๆวันที่หนึ่งเมษายนนะคะพี่น้องยายไพ่กะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า